ข้าวถ่ายกับปลากระป๋อง ใครมันจะไปกินลง
แม่ครัวอยู่ไหน ไม่อยากให้ฉันกินอิ่มเหรอทำไม ต้องทำร้ายจิตใจผู้หญิงตัวเล็กๆแบบฉันขนาดนี้ถ้ามีปัญหากับแก๊งผู้จัดการแล้วพวกแกโดนไล่ออกขึ้นมามันจะคุ้มกันไหมฮะ
Lovely Family TV
หิวกันแล้วใช่ไหม รออีกนิดนะ
ก็คงต้องรอแหละพี่ออม
หนู
ค่ะลุง
ตรงนี้ใช่สวัสดิการอาหารกลางวันของบริษัทหรือเปล่าลูก
ใช่ค่ะลุง
แล้วทำไมพวกหนูไม่ตักทานกันล่ะ นี่มันก็เลยเที่ยงแล้วนะ
พอดีต้องรอแกงผู้จัดการทานอิ่มก่อนนะคะพวกเราถึงทานได้
อืม หืม แวะอันนี้อร่อย
เหรอ อืม อร่อยจริงด้วย
เพราะถ้าไม่อิ่มพวกเขาจะลงมาเติมอีกค่ะ
เอ๊ะ มีการแบ่งอย่างนั้นด้วยเหรอเนี่ย แล้วปกติพนักงานทานที่ไหนกันล่ะลูก
ที่นี่แหละค่ะลุง ยกเว้นแก๊งผู้จัดการค่ะ ต้องใส่จานหรู นั่งทานข้างในเท่านั้น
บ่นอะไร
เปล่าค่ะ
เปล่าได้ไง ก็ได้ยินอยู่ว่าพวกเธอนินทาผู้จัดการ เราพูดถูกไหมว่าแวร์
ถูกต้องเลยบิ่มบิมถูกทั้งอักขระ ถูกทั้งใจเราเลยบิ่มบิม มองอะไรลุง มองหน้ามีปัญหา ไม่รู้จักแก๊งผู้จัดการเหรอ จะมองหน้าหัดเกรงใจเคราผมบ้างนะลุง
ลุงไม่ได้ตั้งใจมองหน้าหนูหรอก ลุงหิวขอลุงกินข้าวหน่อยได้ไหมลุงจะกินยา
ไม่ได้
อยากมีเรื่องกับแก๊งผู้จัดการเหรอลุง
เธอกล้าเหรอ
ไม่กล้าค่ะ แต่ลุงเขาเพิ่งมา เขายังไม่รู้เรื่อง
นี่ขนาดไม่กล้านะเนี่ยยังกำเริบขนาดนี้
ทำไมนานจัง
ลุง มาแล้วค่ะ
ไม่อยากให้ฉันกินอิ่มเหรอ
พวกนี้มันโอหังครับผู้จัดการ
หน่อยไอ้พวกแมงงอดเม็ดงา พวกแกแต่ละคนต้องทำงานเลี้ยงครอบครัว แกอีแค่ก้มหัวให้กับแก๊งผู้จัดการเพื่อจะได้ทำงานต่อมันยากนักหรือไง การที่ให้พวกฉันกินข้าวก่อนมันโหดร้ายกับพวกแกมากนักเหรอ ทำไมต้องทำร้ายจิตใจผู้หญิงตัวเล็กๆแบบฉันขนาดนี้ ฉันถามจริงๆถ้ามีปัญหากับแก๊งผู้จัดการแล้วพวกแกโดนไล่ออกขึ้นมา มันจะคุ้มกันไหมฮะ วอบีม
ครับผู้จัดการ
ค่ะผู้จัดการ
ยกกับข้าวเข้าไปข้างในแล้วเอาปลากระป๋องให้พวกมันคนละกระป๋อง พวกมันต้องได้รับบทเรียน
ครับผู้จัดการ
ค่ะผู้จัดการ
แก๊งผู้จัดการได้กินอาหารในจานหรู แต่ดูพวกเราสิ ได้กินข้าวในถาดหลุม
ถาดหลุมมันก็ใส่อาหารได้นี่ เธอไม่โอเคเหรอ
หนูอ่ะไม่มีปัญหากับภาชนะใส่อาหารหรอกพี่ออม หนูแค่มีปัญหากับระบบในบริษัทของเรา เป็นพนักงานเหมือนกัน มันก็น่าจะเท่าเทียมกันสิ
หนูพูดถูก ทุกสาขาของบริษัทเราต้องมีความเท่าเทียม
อะไรกัน ข้าวถ่ายกับปลากระป๋อง ใครมันจะไปกินลง
แม่ครัวอยู่ไหน ไปตามมันมาหาฉันเดี๋ยวนี้
ค่ะผู้จัดการ
โอ๊ย หนูไม่ได้ทำนะคะหนูไม่รู้เรื่องค่ะ
ถ้าเธอไม่ได้ทำแล้วมันจะเป็นใคร
ให้สาบานก็ได้ค่ะ ฉันไม่ได้เป็นคนทำจริงๆนะคะ
โกหก
ไม่เป็นไร วอแวร์
ครับผู้จัดการ
ไปเรียกมันมาให้หมดทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานระดับไหนเรียกมาให้หมด คนสวน แม่บ้านรปภ.กิ้งก่ากิ้งกือจิ้งเหลนแมวดำไส้เดือนจิ้งจกตุ๊กแก่แมงวีแมงวันแมงเม่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างในบริษัทนี้จะต้องมายืนอยู่ตรงหน้าฉัน
รวมถึงฉันด้วยหรือเปล่า
แกด้วย
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการเป็นถึงหัวหน้าแก๊งทำไมถึงยกมือไหว้ลุงเขาล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับผู้จัดการ ลุงเขา คือใครเหรอครับ
เขา คือ
คือใครครับจะใหญ่กว่าหัวหน้าแก๊งผู้จัดการได้ไงครับ ผู้จัดการครับ
ฉันคือหัวหน้าแก๊งประธานบริษัท ใหญ่พอไหม
ฮะประธานบริษัท
ใช่นี่แหละท่านประธานบริษัทของเรา
ท่านประธาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
ท่านประธานคะ ท่านประธานจะเข้ามาที่สาขานี้ทำไมไม่แจ้งพวกเราล่วงหน้าล่ะคะแก๊งพวกเราจะได้ทำการต้อนรับค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับใช่ครับ
ไม่เป็นไรครับ ถ้างั้นผมขอเรียนเชิญแก๊งผู้จัดการทั้งแก๊ง ออกจากบริษัทผมด้วยนะครับ
ฮะ แบบนี้ก็แปลว่าไล่ออกแล้วสิคะ
ใช่
ตกงานยกแก๊งเลย
จะย้ายแก๊งทันไหมเนี่ยบีมบีม
ไม่ทันแล้วแหละวอแว
ฝากดูแลบริษัทด้วยนะ แก๊งปลากระป๋อง
ได้ครับท่านประธาน
บีมท้อง พี่มิวจะไม่รับผิดชอบงั้นเหรอ
ออม ผมอธิบายได้
คิดจะทิ้งลูกสาวฉัน แล้วหนีมาแต่งงานใหม่ง่ายๆแบบนี้เหรอ
พี่ต้องรับผิดชอบ
เราเลิกกันไปตั้ง 6-7 เดือนแล้วนะบีม
เราเลิกกัน แล้วลูกในท้องของบีม พี่มิวจะเลิกเป็นพ่อได้งั้นเหรอ
Lovely Family TV
ผมรักคุณนะออม
ออมก็รักคุณเหมือนกันค่ะ
หยุดนะ ฉันไม่อนุญาตให้แต่ง
จะไม่มีงานแต่งเกิดขึ้นทั้งนั้น ในเมื่อ เจ้าบ่าวมีลูก มีภรรยาแล้ว
ออม ผมอธิบายได้ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะออม
นี่เธอเป็นใคร
ก็เป็นเมียของพี่มิวนะสิ นางเมียน้อย
หน่อย คิดจะทิ้งลูกสาวฉัน แล้วหนีมาแต่งงานใหม่ง่ายๆแบบนี้เหรอ ฝันไปเถอะ
บีมไม่ยอมหรอกนะพี่มิว พี่ต้องรับผิดชอบ
บีม พูดเรื่องอะไร รับผิดชอบอะไรพี่งงไปหมดแล้ว
ก็เรื่อง ลูกของเราไงคะ บีมท้อง พี่มิวจะไม่รับผิดชอบงั้นเหรอ
ท้อง แต่ว่าเราเลิกกันไปตั้ง 6-7 เดือนแล้วนะบีม
เราเลิกกัน แล้วลูกในท้องของบีม พี่มิวจะเลิกเป็นพ่อได้งั้นเหรอ
เป็นไงบ้างบีม ไหวไหม
พี่มิวบีมแพ้หนักเลยค่ะกินอะไรไม่ได้เลยอยากกินแต่ของเปรี้ยวๆอย่างเดียวค่ะ
สงสัยลูกจะคิดถึงพ่อถึงได้แพ้หนักแบบนี้
ขอโทษนะพี่มิว ที่บีมพังงานแต่งของพี่จนเละไม่เป็นท่าแบบนี้ ให้อภัยบีมนะพี่มิว บีมเสียใจแต่บีมรักพี่มิวมาก ลูกก็คงไม่อยากให้ครอบครัวเรา แยกทางกัน
ไม่เป็นไรพี่เข้าใจ แต่พี่มีเรื่องที่ต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อน
ก็ได้ค่ะ บีมจะรอให้พี่จัดการเรื่องของพี่ให้เรียบร้อยก่อน เราจะได้อยู่ด้วยกัน พร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูกสักทีนะคะ
ออม เดี๋ยวก่อนสิออม ออม ขอให้เชื่อใจมิวนะ
แต่ออม ไม่อยากทำร้ายครอบครัวใคร
ออมฟังนะ ไม่ว่าจะเป็นยังไง มิวมั่นใจในตัวมิว แล้วมิวก็อยากให้ออมมั่นใจในตัวมิวด้วย มิวขอเวลาจัดการเรื่องนี้หน่อย ขอให้ออมเชื่อมั่นในตัวมิวนะ
ค่ะ ออมจะเชื่อมั่นในตัวมิวนะ
พี่มิ้ว
บีม
มาอยู่นี่เองเหรอ ขนาดมีลูกมีเมียแล้ว ยังจะมาอาลัยอาวรณ์เมียน้อยอยู่อีกเหรอ
ออมไม่ใช่เมียน้อยนะครับ
จะเป็นหรือไม่เป็นฉันไม่สน ฉันสนอยู่อย่างเดียว แกต้องรับผิดชอบลูกสาวฉัน
ถ้าพี่มิ้วมาแต่ตัว แต่หัวใจอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ สู้ไม่ต้องมาหาบีมดีกว่า บีมจะเป็นฝ่ายยอมถอยเองค่ะ พรุ่งนี้ บีมจะไปจากที่นี่แต่เช้า
เดี๋ยวก่อนสิบีม
บีม เดี๋ยวก่อนสิลูก รอแม่ด้วย บีม บีม ตื่นลูก บีม ตื่น ตื่นเร็ว ได้เวลาแล้วลูก หูยสินสอดเยอะแยะไปหมดเลยลูก
ใช่แม่ เรารวยแน่
แฟนเก่าลูก มันมีเงินทองทรัพย์สมบัติเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แกนี่มันโง่ ไม่น่าทิ้งมันเลยนะ
ก็ตอนนั้นมันจนนี่แม่ ถ้ามันรวยแบบนี้หนูจะทิ้งมันทำไมล่ะ ไปไปแม่ รีบเก็บรีบไปกันเถอะ เดี๋ยวพวกมันก็แห่ตื่นกันมาพอดี
เออมา เร็วสิลูก ยัดเข้าไป เปิด นี่ใส่นี่เข้าไป เอายัดเข้าไป เออ นั่นแหละ ใส่เข้าไปอีก
เอามาอีกแม่ เอามาให้หมดเลย หมดแล้วแม่ ไปเร็วหนักจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ไปไปไปปิดให้ดี หนักมาก เดินระวังระวังล่ะ พี่มิว
ใช่ พวกคุณ ขโมยอะไรกัน
เปล่าค่ะ ไม่ได้ขโมยอะไรค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ขโมยอะไรค่ะ
นี่เธอไม่ได้ท้องเหรอ
บีมโกหกพี่เหรอ
พี่มิว บีมขอโทษ บีมไม่ได้ตั้งใจจะโกหกพี่เลยนะ บีมแค่อยากได้พี่คืนมาก็เท่านั้นเอง
แล้วนี่มันอะไร สิ่งที่พี่เห็นมันคืออะไรบีม
บีมแค่
แค่อะไร บอกมา
แค่โลภสินะ พวกเธอคงตั้งใจมาหลอกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถึงใช้แผนท้องมาหลอกพี่มิว ใช่ไหม
ขอโทษพี่มิว บีมไม่ได้ตั้งใจที่จะขโมย
ใช่ลูกใช่
ออกไป ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นผมจะแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ บีมไปแล้วค่ะบีมไปแล้ว
บีมรอแม่ด้วยบีม
ขอบคุณนะออม ที่มั่นใจและเชื่อใจในตัวผม
เพราะออมรักมิวไง